สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะฮะ พี่ๆเห็นหรือยังครับว่าเหมืองของเราเกิดขึ้นมากี่เหมืองแล้ว นะครับเหมืองของเราเกิดขึ้นมากี่เหมืองแล้วนะฮะทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลปีนี้จะทำประมาณ4เหมือง นะครับคิดดูนะครับเราวางแผนที่จะขุดบิตคอยนะครับในอนาคตเนี่ยเราวางแผนว่าจะขุดออกมาเป็น100บิตคอยเลยนะฮะ จากจำนวนเครื่องที่เราจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆยิ่งสะสมตรงนี้มากเท่าไหร่ตอนนี้เป็นจังหวะที่สะสมได้และพูดตรงๆนะเรากำลังจะลดแอนลงเพราะว่าเครื่องมันเยอะแล้ว เครื่องเยอะผมจะสวนทางให้แอนน้อยลงพี่ๆจะได้เร่งปิดสมัครกันมากขึ้นพี่ๆจะได้ปิดสมัครกันง่ายขึ้นนะครับมีโอกาสที่แอนจะน้อยลงนะฮะเดี๋ยวตามติดตามให้ดี แอนนะครับเดี๋ยวแอนเนี่ยก็จะใช้ประโยชน์กับมันได้เยอะขึ้นอีกหลายอย่างเดี๋ยวจะบอกให้ฟัง ไปใช้คือเขาเรียกว่าแค่โชว์แอนแล้วได้ส่วนลดจากที่ไหนบ้าง ไปกินข้าวที่นี่ไปกินบุฟเฟ่ที่นี่ไปกินปิ้งย่างที่ไหนไปกินสุกี้ที่ไหนไปกินชาที่ไหนไปกินกาแฟที่ไหนแค่โชว์แอนได้รับส่วนลดแค่โชว์แอนได้กินฟรี อันนี้จะตามมาอีกพอสมควรเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วจังหวะนี้รองรับไว้เลยนะครับว่าที่ไหนนะฮะ เหมือง4ที่มีที่ไหนบ้างกรุงเทพ2ตราดและโคราชครับนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรากำลังดูเหมืองที่อื่นๆด้วยนะครับนะในปีหน้านะครับไม่แน่ว่าอาจจะเป็นตามจังหวัดต่างๆเราก็พวกพี่ๆของผมตัวผมเองมีที่ดินตรงไหนตอนนี้กำลังดูความเหมาะสมที่จะไปสร้างเหมืองเพิ่มครับ และไม่แน่ครับเหมืองพวกนี้อาจจะมีบริษัทดีๆบริษัทมหาชนบริษัทดีๆหลายบริษัทนะครับที่เข้ามาถือหุ้นร่วมกับเราด้วยในการที่จะกระจายเครื่องให้ได้มากที่สุดครับ นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วบอกได้เลยว่า ANT Token ตอนนี้จุดขายเยอะมากถ้าเราไม่ขายตอนนี้ไม่รู้จะขายตอนไหนแล้วเพราะว่าตัดสินใจร่วมกัน4คนเมื่อวานว่าจะลด ANT ลงเรื่อยๆ ANT มีเยอะครับแต่จะลดลงเรื่อยๆครับเพราะว่าอะไรนะฮะเพราะว่าเรามีจำนวนเครื่องมากขึ้น เราต้องสวนทางเพื่อให้ตัวของบริษัทอินดีมมียอดขายที่มากขึ้นเมื่อมียอดขายมากขึ้นตัวของพี่ๆมีโอกาสที่จะได้ รายได้มากขึ้นจากแผนการตลาดของอินดีมปลายพฤษภาหรือมิถุนาเราจะมิ้นเหรียญแล้วฮะ มิ้นเหรียญแล้วมีโอกาสที่จะแจกจ่ายนะครับตัวบิตคอยให้กับพี่ๆแล้วครับ จะแจกจ่ายบิตคอยน์กับพี่ๆแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้อง แทนที่จะอัด เราทำให้มันลดลงครับ เราทำให้มันลดลงเพื่อให้แอนมีมูลค่าครับ เพราะต่อไปแอนจะมีมูลค่าครับ นะฮะต่อไปแอนจะมีมูลค่า เข้าใจกันนะครับว่าเราจะต้องสร้าง value ให้กับตัวของแอนให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะมีการทำตลาดครับในตัวของเหมืองในตัวของแอนเนี่ยนะครับผ่านช่องทางไหนๆบ้างนะครับ เรากำลังประชุมกันอยู่เดี๋ยวรอติดตามกันได้นะครับนะฮะก็จะเป็นเครื่องมือให้พี่ๆทำงานกันให้ได้ง่ายขึ้น ใครสนใจที่จะเป็นเจ้าของเหมืองร่วมกับเราอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งมันมาแบบแทนที่จะไปเอาเงินไปฝากไว้ที่เหมืองทั่วไปอ่ะไอเหมืองทั่วไปก็คือแบบไปเป็นเจ้าของเหมืองก็รอไปขุดบิตไปมันก็ได้ตามเครื่องนั้น แต่ไอ100เครื่องเนี่ยลงทุน 40,000 แต่เป็นเจ้าของ100เครื่องแต่เครื่องละนิดเครื่องละหน่อยเอามาแชร์กันน่ะ มันได้มากกว่าเยอะเลยครับ เยอะมากเลยครับ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วลองมาดูครับนะฮะก่อนที่ white paper จะออกมาทุกอย่างจะต้องถูกกำหนดไว้ 100% ทำเพิ่มไม่ได้ทำลดไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วต้อง 100% แบบชัวร์ว่าเราทำได้ white paper ถึงจะถูกออกมาได้ ผลประโยชน์จากเหมืองนะครับ ก็อาจจะอธิบายไปชัดเจนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ สัดส่วนของแอนครับ ถือแอนอยู่เท่าไหร่ก็ได้ตามนั้นนะครับ โดยที่เราจะมีการแจงตัวเลขที่ชัดเจนนะครับนะฮะในทุกๆเดือนนะครับ หลังจากที่เรามิ้นเหรียญเราก็จะมีการแจงเลยว่าใครถือแอนเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วได้สัดส่วนเป็นตัวของบิตคอยไปเท่าไหร่ นะครับ ใครถือครองแอนก่อนชาวบ้านก็ได้เปรียบชาวบ้านนั่นเองนะฮะโอเค วันนี้ขอบพระคุณมากๆนะฮะสวัสดีครับ